นิทานสอนใจวัยซน สามัคคีคือพลัง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่แสนสุขสงบ มีกระต่ายน้อยชื่อทิกเกอร์ จิ้งจอกน้อยชื่อฟ็อกซี่ และนกน้อยชื่อทวิตตี้ พวกเขาเป็นเพื่อนรักกันมาก ทั้งสามชอบเล่นซ่อนแอบ วิ่งไล่จับ และร้องเพลงด้วยกันทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในพุ่มไม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทิกเกอร์ ฟ็อกซี่ และทวิตตี้ รีบวิ่งเข้าไปดู ก็พบกับคุณยายเต่าที่กำลังติดอยู่ในหลุมลึก คุณยายเต่าพยายามปีนขึ้นมา แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะกระดองของเธอหนักเกินไป โอ้ แย่แล้ว คุณยายเต่าติดอยู่ในหลุม ทิกเกอร์พูดด้วยความเป็นห่วง พวกเราต้องช่วยคุณยายเต่าขึ้นมาให้ได้ ฟ็อกซี่เสริม ทวิตตี้บินวนรอบๆหลุมแล้วพูดว่า แต่หลุมมันลึกมากเลยนะ พวกเราจะช่วยคุณยายเต่าขึ้นมาได้อย่างไร ทิกเกอร์คิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่า เรารู้แล้ว พวกเราต้องช่วยกัน ฟ็อกซี่ เธอแข็งแรงที่สุด เธอช่วยดันคุณยายเต่าจากข้างล่าง ส่วนฉันจะช่วยดึงคุณยายเต่าจากข้างบน และทวิตตี้ เธอช่วยบินไปบอกเพื่อนๆในป่าให้มาช่วยกันอีกแรงได้ไหม ได้เลย ฟ็อกซี่ ทวิตตี้ตอบพร้อมกันอย่างกระตือรือร้น ทวิตตี้รีบบินไปตามเพื่อนๆในป่า ไม่นานนัก สัตว์น้อยใหญ่มากมายก็พากันมาที่หลุม ทั้งกระรอกน้อย ช้างน้อย และลิงน้อย ทุกคนต่างก็อยากช่วยคุณยายเต่า ฟ็อกซี่ใช้แรงทั้งหมดที่มีดันคุณยายเต่าจากข้างล่าง ทิกเกอร์ก็ช่วยดึงอย่างสุดกำลัง ส่วนเพื่อนๆสัตว์อื่นๆ ก็ช่วยกันส่งเสียงให้กำลังใจ ฮึบ ฮึบ ทุกคนส่งเสียงพร้อมเพรียงกัน ในที่สุดด้วยความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจของทุกคน คุณยายเต่าก็สามารถปีนขึ้นมาจากหลุมได้อย่างปลอดภัย ขอบใจพวกเจ้ามากนะ พวกเจ้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย คุณยายเต่ากล่าวด้วยความซาบซึ้ง ทิกเกอร์ ฟ็อกซี่ และทวิตตี้ยิ้มอย่างมีความสุข พวกเขารู้ว่าการทำงานร่วมกันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นสำคัญเพียงใด ตั้งแต่นั้นมา ทิกเกอร์ ฟ็อกซี่ และทวิตตี้ก็ยิ่งรักและสามัคคีกันมากขึ้น พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างมีความสุข โดยมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกันเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สามัคคีคือพลัง เมื่อเราร่วมมือร่วมใจกัน เราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอน